คุณเชื่อไหมว่าหลังเทศกาลดิวาลีดับลง มีหมู่บ้านหนึ่งในอินเดียที่เฉลิมฉลองด้วยการขว้างขี้วัวใส่กันแบบไม่ยั้ง เทศกาลนี้ชื่อว่า Gorehabba จัดที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นสัญลักษณ์ของการชำระบาปและพร ตามตำนานเล่าว่ามีเทพองค์หนึ่งมีความเกี่ยวข้องกับขี้วัว ดังนั้นคือการปาขี้วัวใส่กัน คือการขอให้หลุดพ้นจากสิ่งชั่วร้าย และรับพรความอุดมสมบูรณ์ บางคนมองกันว่าเป็นการชำระบาปแบบคนท้องถิ่น พิธีเริ่มจากการรวบรวมขี้วัวจากที่ต่างๆ แล้วชาวบ้านก็เริ่มขว้างใส่กัน เล่นกัน และป้ายกันอย่างสนุกสนาน เมื่อเร็วๆนี้มีเทศกาลที่ถูกพูดถึงมาก หลังมียูทูบเบอร์ชาวต่างชาติไปถ่าย และถูกวิจารณ์ว่าขาดมารยาท บางคนเรียกร้องความเข้าใจ บางคนโกรธว่าถูกเหยียดวัฒนธรรม นี่คือเทศกาลท้องถิ่น ไม่ใช่ของเล่นให้คนดังๆมาดูตลก Gorehabba เป็นพิธีท้องถิ่นที่ผสมความศรัทธา และการละเล่นอย่างสนุก ถ้าจะไปดูเคารพต่อพิธีการ และอย่าแสดงพฤติกรรมที่ดูถูก และเตรียมใจกับเรื่องกลิ่นสุขอนามัยไว้ด้วย ถ้าเป็นคุณ คุณจะกล้าไปไหม